จริงๆเหลืองทั้งแปลงเลยเขาว่าไม่รอดเราจะไงก็ไม่รอดเขาว่า
เอ่อ
โอ้โหยังไงก็ไม่ได้รู้ว่าปีนี้
ย้ำชัดๆ ไม่มีใบแค่บางต้นหรือทั้งแปลงคะ
แล้วก็ทั้งแปลงเลยแหละใบเหลืองทั้งแปลงเลย
อืม
จริงๆเหลืองทั้งแปลงเลยก็ถามให้หมาด้วย
แล้วผลผลิตปีที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าคือไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
อืม
ลงทุนไปหนัก
ก็โดนผลเลย
ลงปีที่แล้วลงทุนไปเท่าไหร่คะ
โอ้ลงทุนเยอะลงทุนเยอะ <laughs> หลายแสนเอาเจ็ดแสน
แต่ แต่ทุเรียนก็ได้มานิดหน่อย
ได้นิดหน่อยแต่ปีนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มกับเราไปแค่ยังไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแสนนะ
นิดหน่อย เออ เอออยากอยากอยากอยู่ประมาณเก้าหมื่น
ไม่ถึงแสนแล้วห้าห้าร้อยเกือบห้าร้อยต้นของเหียเนี่ยก็คือได้
เออประมาณเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เออช่วงนี้เก้าหมื่น
เนาะเก้าหมื่นหมดเมื่อวานเพิ่งจะหมดไปเก้าหมื่นเมื่อวานนี้
เก้าหมื่นก็เมื่อวานเมื่อวานวานเรามา
<laughs> เอ่อแล้วก็มาให้สวยอย่างเงี้ยนะในห้าร้อยต้นทั้งแปลง
โอ้โห เนี่ยนะคือคือว่าผมว่าโอ้โหร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผมที่ผมทำมานะ
อืม
ผมว่านะผมว่าไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ว่าทำมาโทรมๆมันใบมันก็ไม่ดีมาตลอดนะ
ใช่ครับ
พอมาเนี่ยนะผมไม่เคยเห็นใบเนี่ยแบบเนี้ย
ใบใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยใบใหญ่ๆแล้วพลิกซ้ายพลิกขวาใบมันสะอาดมากเลย
เมื่อวาน ใช่ครับ
จริงๆนะ
เป็นใบมะม่วงเลยนะ
ใบมะม่วงเลยเนี่ยดูเนี่ยทุกต้นเลยนะมันไม่มีว่าต้นไหนมันแต่ผมเนี่ยผมการันตีเลยแหละ
เพราะว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ยตรงแก่งเนี่ยนะครับแก่งหางแมวเนี่ยนะ
<laughs> เขามาดูยังว่าทุเรียนผมตายหมดทั้งสวน
เออ เจอเหียบอกว่าใครมาดูก็บอกว่าไม่น่ารอดละ
โอ้โหดู ไม่น่ารอดนะดูนี่นะมันออกมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ จากตายแล้วจากที่มันจะต้องตายยกแปลงนะแล้วมันมาได้ขนาดนี้นะ
นะ เออ ใช่ใช่ใช่ โอ้เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
ผมถึงถามเหียย้ำเลยมันมันโทรมจริงเหรอเนี่ยเพราะวันเพราะวันนี้มันมันเหมือนแบบว่า
กระโสมจริงๆเนี่ยเนี่ยต้นนี้ไม่มีใบเลยเนี่ยจากที่ไม่มีใบ
มันเหมือนว่าต้นต้นที่มันสดสดอยู่แล้วแล้วก็มาฟื้นง่ายๆไง
เออ ก็จะลุยฉีดจนเก็บผมยังไม่เปลี่ยนหรอกปีเนี้ยจะลุยให้มันสุดเลยทั้งผ่าดอกผ่าอะไรจนเอาให้มันสุดๆเลยปีเนี้ย
แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ถ้ามาสุดแล้วยังไงไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม ไม่ผิดหวังเออจริงแต่ผมว่าผมก็ยังว่าใบเนี่ยก็มาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ ครับ
แต่เหลือแต่รุ่นลูกกับอันเนี้ยเอง
ลุ้นดอกลุ้นลูก
รุ่นดอกรุ่นลูกเฮหมาเข้ามาแนะนำให้
เขาเป็นคนแนะนำ
อืมอืม
เออกำลังยังขอบคุณเขาอยู่ทุกวันนี้ยังขอบคุณเขาอยู่
แปลงอยู่ติดกัน
เพราะว่าลงลงไปนี่ก็จะเป็นแปลงแก่งของเหียหมา
โอ้โห เมื่อเช้าเนี่ยก็เดินไปโอ้โหของเขาจะออกดอกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตันแล้วตันเต็มร้อยแล้วเนี่ย
ใบตันเต็มร้อยแล้วครับ
เออเต็มร้อยแล้ว
อืม
พอนี้เขาก็เลยบอกร้านอยู่เขาระยาก็บอกว่าเออตรงไฟแดงอะไร
ใช่ อืม
พ่นไบโอแม็กพลัสไปกี่รอบที่เหียดำเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันดีขึ้น
เออสามรอบสี่รอบมั่งก็เริ่มเออมันก็เริ่มแตกยอดแตกอะไรมาดี
จากโสมๆสั้นๆ
จากโซมๆมาก็เลยเออค่อยมั่นใจหน่อยเนี่ยมาทางนี้ผมไม่ใช่ว่าผมโกหกเลยนะผมไม่ใช่โม้เลยนะเนี่ยต้นพวกนี้ไม่มีเลยนะ
อืม อืม มีกันมีร่องรอยก้านธูปเหลืออยู่เนี่ยบางเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มี เนี่ยเนี่ยต้นพวกนี้เดี๋ยวดูต้นอ่ะจะตายด้วยเนี่ย รอได้
รอแดด
ใช้แต่ต้นปีมาเลย
ผมเป็นเหียผมก็ยิ้มได้อะประมาณนี้แล้วนะครับรออย่างเดียว
เมื่อก่อนปีที่ผ่านๆมาคือใส่อาหารกี่อย่างคะในหนึ่งถัง
โอ้โหเป็นสิบสิบ
แล้วใบได้สวยขนาดนี้ป่ะคะ
ไม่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 
อันนี้ก็แค่สอง
ใบไม่มีหรอก
สองตัวเนาะ
เออสองตัว
แล้วที่บอกว่าคือต้นทุน
แล้วมันจะเหมือนกันทุกต้นเลย
ต้นทุนเราต่ำลงด้วยหายเริ่มหายมันเหมือนกันทุก
เนาะอืมด้วยแล้วก็ดูเนี่ยใบเนี่ย
นี่ฉีดทั้งหมดรอบหนึ่งกี่พันลิตรคะ
ผมการันตีเลยจริงทั้ง
หก พันเลย
พันลิตร
หกพันลิตร
อืม ก็
เนี่ย
เฉลี่ยร้อยต้นต่อ
เออ
พันสองร้อยลิตร
เนี่ยโซมโซมโซมเนี่ยเนี่ยฟื้นแล้ว
แย่ๆก็เริ่มฟื้นแล้ว นี่เดี๋ยวยอดนี้กลางมาก็เต็มต้นเหมือนพวกนี้แล้ว
เนี่ยไม่เคยแตกเลยนะที่ผมทำมาเนี่ยไม่เคยแตกเลยนะ
นี่ให้นับดูให้นับดูใบของเหีย ยอดหนึ่งของเหียมากี่ใบ
โอ้ โอ้ดูเนี่ยโอ้โห
เต็มเต็มนี่เอาจริงนี่
โอ้เต็มเลยเนี่ยดูไม่ได้
นะนี่ยังไม่แก่เข้มนะ
เออจะมาแก่เข้มเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ใบก็มายอดยอด
อ่าเนี่ยของเก่ามาดูเนี่ย
เนี่ยผุผุพังพัง
เนี่ยเนี่ยของเก่าเนี่ย
กรอบหมด
เออไม่ใช่มันเหลืองทั้งสวนเลยนะ
ผม
เนี่ยมันไม่มีแบบนี้เลยนะเออ
ยอดหนึ่งของเหียนี่มาแปดใบสิบใบทั้งนั้นเลยนะปกติคนจะมาแปดใบสิบใบอย่างนี้เขาต้องใช้ระยะเวลาเกือบสองชุดใบเลยนะ
เออใช่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดินมาเรื่อยๆจะรู้เลยเนี่ยดูเลยนะ ใบใหม่ไม่เริ่มต้นนะแต่ก่อนมันเป็นใบกวาดมันเป็นแบบนี้หมดเลยทั้งสวนเลยนะ
นะไม่มีใบเก่านะ เออที่ผมทำมาใหม่ใหม่ทั้งนั้นทั้งสวนเลยนะ
เออนี่จะเป็นแบบนี้เลยเจ็ดวัน
กี่วันครั้งนะพัส
เจ็ดวันเจ็ดวัน
แล้วก็กล้าการันตีป่ะคะว่านี่คือไบโอแมกพลัสล้วนๆแคลเซียมโบรอนไม่ได้ใส่เลย
ใช่ใช่ล้วนๆเลย ไม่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 สองตัวเลยสองตัวพวกเขาว่าทำไมไม่เอาสังกะสงสังกะสีตัวนู้นตัวนี้ผมไม่สนใจหรอก
มีแค่ยาล้าง
ก็ดูใบเราก็ไม่ได้ขาด
เออเราไม่ใบเราไม่ได้ขาดก่อนนะผมทำมีแต่ใบแบบเนี้ย
เนี่ยอ๋อ
เนี่ยอ่า
อันนี้ก็ว่าว่าสวยแล้วนะ
สวยสวยแล้วส่วนมีไหมแบบเนี้ยมันไม่มีหรอก มันหาดูยากนะเนี่ยที่มันห้อยแบบเนี้ยดูเนี่ย
อืม เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแก่เขาจะแข็งแรงขึ้นไปหน่อย
เออแข็งแรงขึ้น
นี่คือเหียบอกเหียทำสวนทุเรียนมาสิบเอ็ดปี
เออ
เออ
แต่ปีนี้ปีแรกที่เพิ่งได้แบบนี้
แต่ ใช่แต่ก่อนนะทำมาโอ้โหพลิกพลิกมากับสนิมตะเลอตะอะไรก็ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวนี้พลิกมานะโหสะอาดมากสะอาดข้างนอกข้างในสะอาดมาก
ใบสะอาดนะเออก็จะจะมีแค่ใบเก่าที่มันเป็นนะ
เนี่ยใบเก่าใบเก่าเนี่ยนี่เนี่ยเออมันก็ยังล้างล้างล้างออกมาได้สะอาดนะเนี่ย
แต่ใบเก่าเราไม่ถอด สิ้นเดือนนี้ใบแก่
เออเออ
เหียปิดน้ำได้เลย
ครับผม
นะครับเนี่ยของเหียมันจะแลบยอดมาเรื่อยๆสวยๆต่อให้
เนี่ยดู ใช่ใช่ใช่
ใบชุดนี้จะแก่นะครับ
วันนั้นนะอ่ะ
เออ
ไอยอดที่มันออกมาจะเป็นมันจะกลับมาเป็นเอ่อ
มาเนี่ย เอ่อ
อืมใบ
ใบเพอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเลยใบอ่อนมาตอนไหนเหียหมาก็เจอมาแล้วนะ
ใบใบไป อืม ใช่ใช่ใช่
มาพร้อมดอกมาพร้อมไข่นกไข่ไก่
อืม เนี่ย
ไบโอแม็กพัทเอาอยู่
โตเน่โอ้โหผมการันตีเลยเชื่อผมเถอะ
พื้นที่แก่งหางแมว
<laughs>
ผ่านแปลงเหียกันทุกวันอยู่แล้วยังไงก็ต้องเชื่อ
ใช่ใช่เชื่อเชื่อ
ใช่ผมก็เชื่อว่ามันแห้งๆเพราะว่ากิ่งแห้งๆที่มันเสียๆมันร่วงทิ้งมาเยอะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมตัดทิ้งเลยนะมันแห้งแห้งแห้ง
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
แล้วดูใบแก่นี่เงาวับเลยนี่ที่เขาบอกว่า
โอ้โอ้ มันมีแต่ของใหม่เลยนะ
ที่ต้องทำใบเล็กนะใบสามนะ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องหรอก
ต้องทำใบเล็กให้แล้วมันจะเต็มจะได้ไปขึ้น
ที่ที่ผมมั่นใจเพราะอะไรเวลาผมพลิกมาปุ๊บเนี่ยแต่ก่อนผมพลิกมามันไม่ไม่สะอาดแบบนี้หรอก
อืม
พลิกมามันจะเป็นจุดกระดุงกระดางอะไรก็ไม่รู้เป็นสนงสนิมอะไรก็ไม่รู้
นี่
เพราะว่าไปตัวนู้นตัวนี้ผมไม่สนใจหรอกผมใช้ตัวนี้สองตัวพอจบ
ใบเป็นคลื่นเก็บอาหารได้แน่นๆ
ก็ ถ้าอาหารไม่ดีล่ะมัน ไม่ไม่ทำให้ออกมาแบบนี้หรอกใช่จริงไหม
ใบแค่นี้เพียงพอต่อการเลี้ยงลูกเลี้ยงดอก
ถ้าเราทำไปปุ๊บแต่มั้นใบไม่ไม่เป็นเราก็
โอ ยทุกปีไม่เคยมีเลย
เคยได้มากสุดกี่ตัน
ทิ้งแล้ว เคยมากรู้สี่สิบเจ็ดตัน
สี่สิบเจ็ดตัน
ลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย
กับ กับห้าร้อยกว่าต้นเกือบเกือบเกือบห้าร้อยต้นใช่
เกือบห้าร้อยต้น
เนาะ
เออ
ทีนี้ปีนี้
ปีเนี้ย
ต้องให้ได้มากกว่า
สาธุขอให้ได้
อ่ะ ต้นอย่างเงี้ยผมว่าเหีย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 ตั้งใจจะไว้กี่ลูก
ก็ประมาณห้าหกสิบลูกได้ไหม
ห้าหกสิบลูกนะได้สบายเลยได้เหลือๆใบพอขนาดนี้
ได้ไหม เลยนะ บายบายพอเนาะน่าจะได้เนาะก็สิบเอ็ดปี
เนาะ ขนาด ปีก่อนๆใบเหียยังไม่ดีเท่านี้เหียยังเอามาได้ไว้ได้อันนี้ใบดีอย่างเงี้ยจะได้ไหม
เออ ใช่ใช่ ได้ได้ได้
ได้เนาะ ปีนี้ให้เหียเลยนะต้องมีห้าสิบขึ้นในห้าสิบเนี่ยผมคิดแค่สามร้อย
จะอยู่ประมาณสักเอ่อห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ตัน
ขั้นต่ำค่ะ
ต้น
อืม
เรามีเกือบห้าร้อยอีกร้อยต้นเมื่อกี้ผมคิดแค่สามร้อยนะ
ครับ
อีกร้อยอีกร้อยต้นที่บอกว่าสี่ร้อยเนี่ยอีกร้อยต้นนั่นคือกำไรของเหีย
ครับพอใจอยู่ที่ว่าใบผมมาขนาดนี้นะผมขออย่างเดียวคือ
ต้นละรอดแล้วนะ
<laughs> ตอนละรอดแล้ว
หมาได้บอกไหมคะว่าปีที่ผ่านมาใช้แค่ตัวนี้ทั้งฤดูกาล
เขาบอกตลอดเลยเขาบอกตัวนี้เลยฉีดจนเก็บ
ค่ะ
จริงครับ
เออแต่ผมก็ผมก็จะลุยฉีดจนเก็บเขาบอกว่าโหยลืมถ่ายลืมถ่ายตอนที่มันโทรมเขาบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
ต้นที่ผมทำมาเนี่ยเนี่ยมาดูเลยเนี่ยที่ผมเริ่มต้นมาเนี่ยต้นจะเป็นแบบนี้เลย
ทั้งแปลงเลยใช่ไหมต้นเนี้ยเมื่อเดือนที่แล้วก็จะเป็น
ครับครับผมใช่ไงเ
แล้วที่เพื่อนบอกว่าจะต้อง
แบบนี้
ออใช่ใช่ใช่ตายหมด
ตายหมด
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยไม่รอดจริง
ส่วนเหียดำไม่รอดแน่ใช่ไหม
แล้วก่อนจะซื้อมาใช้นี่ถึงมีคำการันตีจากเฮียหมาเนาะ
ๆพวกเขามองว่าโหตายแน่ใช่ใช่เฮียมา
คิดไหมคะว่ามันจะดีได้ขนาดนี้
ผมก็ยังว่าผมว่ายังไงก็ต้องเอาเลยวะผมไปดูสวนเขาแล้วผมว่าเขาก็ต้องใช้เลยวะผมก็ลองลุยเลยว่าลองดูสิ
ค่ะ แล้วเห็นเห็นสวนเฮียหมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยร้อยร้อยแล้วของเขานะสองสามแปลงเขาเต็มร้อยหมดแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้ไปหาเฮียหมามาเฮียหมาบอกว่า
ต้น
เขาบอกว่าตอนนี้เขาบอกเฮียดำ ถ้าผมบอกอะไรเฮียดำจะเชื่อผมไหม ใช่ไหมอารมณ์นี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็ เฮียเชื่อผมนะแล้วก็เฮียไปซื้อตัวนี้มาใช้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูข้างบนอิ่มแล้วดูข้างล่างทีนึงเนี่ยดูเนี่ย
เดี๋ยวจะตามมาติดคลิปสวนเฮียดำอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงดอก
เนี่ยดูที่มันห้อยทุกต้นอ่ะไม่ใช่ว่าโม้ว่าต้นเดียวนะเนี่ยต้นพวกนี้มัน
พฤศจิกา
อ่าดูดู
ฟื้นได้ใบนะทุกต้นเลยเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าแต่ข้างบนข้างล่างนะเหมือนกันหมดเลย เนี่ยดู
โอ้ยผมเป็นผมผมก็ชื่นใจแล้วจากที่มัน
ใช่
มันมันแห้งๆหมดอะ
ผมก็เลยบอกแฟนว่า ถ้าทำจริงๆเนี่ยเฉพาะล็อกนี้นะ เผลอๆจะได้เท่ากับปีที่แล้วผมว่านะ
<laughs> เอาล็อกเดียว
ล็อกเดียวจริงๆจริงนะเฉพาะล็อกนี้นะถ้าทำจริงๆเนี่ยมันจะได้เท่ากับปีที่แล้วเลย
ใช่ ได้จริงๆได้จริงๆ อืม อืม
จริงๆนะ
ล็อกนี้กี่ต้นครับที่บอกจะได้เท่าปีที่แล้ว
น่าจะอยู่หลักร้อยป่ะนะของเนี่ยล็อกเนี่ย
อ๋อ หลักร้อย
อ่า
ร้อยต้น
น่าจะถึงแล้วมั้ง
หกหกพันหก
ห้า
หกสามสิบแปดโอ้เท่าเลยครับ <laughs> เท่าเลยครับ
<laughs>
เพราะปีที่แล้วเราได้ไปแค่เอ่อสิบกว่าตันเนี่ย
เออ ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดเอง
เออ แล้วก็ได้ราคาตอนนั้นได้ราคาสองร้อยเลยนะสองร้อยสี่สิบ
เออสองร้อยสี่สิบเออ
แล้วได้แค่ล้านเจ็ดคิดดูว่าเออจากจากสี่สิบกว่าตันเนี่ยเหียเหียเหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
สิบกว่าตันนิดนิดเอง
นั่งมานั่งร้องไห้นะเครียดลูกชายมึงขายยังไงมึงขายเถอะเราไม่สนใจแล้วบอกว่าโอ้ยเบื่อเลย
เออ เออ โอ้แต่แต่ล็อกเนี้ยเอาล็อกนี้เลยทำให้เหียได้
เรา
ได้คืนเท่าปีแล้วที่เหลือเป็น
อืม
กำไรไป
ใช่ใช่
หนุยกำไรไม่น้อยนั่นน่ะ
<laughs> กำไรสามร้อยต้น
<laughs>
<laughs> ย้ำอีกครั้งหนึ่งดอกยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยใบขนาดนี้นะดอกมาใบอ่อนไข่นกไข่ไก่ใบอ่อนมาตอนดอกเอาอยู่
อืม อืม
นะครับไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ถึงเจ็ดวันด้วย <laughs> พอเห็นยาปุ๊บอยากจะฉีดแล้วเห็นมันใช่
<laughs>
<laughs> บางทีก็สี่วันเอาแล้วห้าวันเอาแล้ว
เรามีความหวังแล้ว
นี่ผมมี
เออความหวังแล้วพอพอฉีดแล้วมันเห็นผลมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรเลย
ทีนี้